สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจัดให้นะครับผมตัวนี้ Toyota Revo นะครับผม 2.4 ตัวมิดนะฮะ ตัวนี้ได้โฉมหมูป่าแล้วนะครับผม ที่สำคัญตัวนี้เขาเป็น cab 4 wheel ครับผม ตัวนี้นะครับผมได้กระจังหน้าสีดำมานะครับผม สวยๆเลย ไฟหน้า LED นะฮะ พร้อมไฟตัดหมอกตรงรุ่นนะครับผม ล้อแม็กนะฮะ เป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ 17 ครับผมจากโรงงานยางปี 2021 แต่ว่า ดอกเขายังสภาพดีอยู่นะฮะ ถ้าลูกค้าคนไหนอยากได้ ยางใหม่ เดี๋ยวเรามาคุยกัน โอเคอ่ะมาดูกันครับผม บันไดข้างนะครับผม ตรงรุ่นสีดำนะครับผม ตัวรถเป็นสีขาวนะฮะ จากโรงงานเลย นี่นะฮะ4คูณ4 Diff Lock นะครับผม ตัวนี้ได้เป็น Superflex ด้วยนะครับผม นี่กันชนหลังนะฮะ มีเซ็นเซอร์นะฮะ แล้วก็ กล้องหลังนะครับผม กล้องถอยนะ แม็กไลเนอร์ครับผม เอี่ยมๆเลย ซอกเดิมตะเข็บเดิมครับผม ไม่มีรอยบรรทุกหนักนะคันนี้ เรามาดูภายในกันบ้างครับผม ตัวนี้เป็น cab นะครับผมหรือว่า cab เปิดได้นะครับผม open cab ครับผม ภายในเขาจะคุมโทนสีดำนะฮะ เบาะหนังสีดำจากโรงงานนะครับผม แล้วก็เบาะฝั่งคนขับนะ เป็นปรับไฟฟ้านะครับผม เกียร์ manual 6 speed นะ แล้วก็เขามีปุ่มปรับ Eco Mode Power Mode ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เป็นปุ่มปรับ 4 High 4 Low นะครับผม หน้าจอเป็นหน้าจอ Android นะครับผม MP3 USB เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วที่สำคัญตัวนี้รองรับ Apple CarPlay ให้ด้วยนะครับผม พวงมาลัย multifunction นะครับผม หน้าจอได้เป็นจอสีแล้วเรียบร้อยนะครับผม กับเลขไมล์23,800 กว่ากิโลครับผม กุญแจรีโมทครับผม อันนี้จัดราคาให้แบบเล้าเล้าเล้าใจเลยทีเดียวอ่ะราคานี้นะฮะ จัดไปราคาเพียง 669,000 บาทนะครับผม ผ่อนเริ่มต้น 11,200 กว่าบาทเท่านั้น จัดสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะครับผม iCar จัดให้นะครับผม แถมฟรีประกันภัยชั้น 1 ให้นะครับผม ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับผม ฟรีเช็คระยะเข้าศูนย์ให้นะครับ ที่สำคัญลูกค้าต่างจังหวัดเรามีบริการจัดส่งฟรีนะครับผม ใครที่สนใจนะ Toyota Revo นะครับผม 2.4 ตัวมิดนะ เป็น cab 4 wheel นะครับผม ปี 2022 แท้ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ